งานเข้าแล้ว ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถที่หลายคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนางเอกสาวชื่อดังที่ได้โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายค่ะตำรวจทหารป่าไม้กรมเจ้าท่า ปฏิบัติทวงคืนผืนป่าต้นน้ำน่าน เข้ายึดรีสอร์ทหรูในหมู่บ้านสะบัน รุกป่าสงวนแห่งชาติภูคาผาแดง หลังเพิกเฉย เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าพัก แม้ถูกดำเนินคดี ทางด้านพนักงานสอบสวนเตรียมออกหมายเรียกใบเฟิร์นพิมพ์ชนกให้ปากคำรีวิวที่พัก ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านกำลังร่วมกับปกครองอำเภอบ่อเกลือ ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษภูธรจังหวัดน่าน ป่าไม้จังหวัดน่าน กรมเจ้าท่า รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดปฏิบัติการทวงคืนผืนป่าต้นน้ำน่าน เข้ายึดรีสอร์ทวิวหลักล้านที่หมู่บ้านสปัน ตำบลดงพญา อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน บุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติภูคาค่ะ สำหรับกรณีปรากฏภาพใบเฟิร์นพิมพ์ชนกดารานักแสดงดังรีวิวที่พักให้แบบที่ทำผิดกฎหมายดังกล่าว ได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนสภ.บ่อเกลือออกมาหมายเรียกให้สาว เข้ามาชี้แจงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนรุกพื้นที่ป่าสงวนดังกล่าวหรือไม่ ในขณะเดียวกันช่วงเวลา 14 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ได้สนธิกำลังร่วมกับเจ้าท่าทำการสั่งรื้อถอนสะพานข้ามน้ำว่าที่หมู่บ้านสปันรวมไปถึงสิ่งก่อสร้างที่ลุกล้ำลำน้ำว่าของรีสอร์ทหรูกลางหมู่บ้านสปันอีกด้วยค่ะ